สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยู่กับอาจีค่ะ แล้วก็อยู่กับ
ครับผมเบนซ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดกาลพฤกษ์ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมกับคันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ
อ่าราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ครับหก speed ครับผมคันนี้
อืม
ใช่
และเป็นตัว สี่ ประตูอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจในรถรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้ก็สามารถสอบถามกับพี่เขาได้เลยค่ะ
ครับ
คันนี้ค่ะมีสิทธิพิเศษอะไรตอนนี้บ้างไหมคะ
ก็รุ่นสปอร์ตนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นก็สามารถใช้เงินออกรถได้แค่เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งพิเศษเลยครับ จากทางฟอร์ดกาลพฤกษ์จัดให้เลยครับ ก็จะมีจะเช่นพวกเปลี่ยนกระจังหน้า เปลี่ยนล้อแม็กอย่างเงี้ยครับพี่ก็ลูกค้า request ได้นะครับ พวกของแต่งต่างๆ
อืม
ใช่ครับ
โอเค แล้วจุดเด่นในคันสปอร์ตคันนี้มีอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้างคะ
คันนี้นะครับ จุดเด่นก็ ชื่อรุ่นมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยชุดแต่งตัดดำแบบสปอร์ตทั้งหมดเลยนะครับ เช่นกระจังหน้านะครับ ตัว ไฟตัดหมอกครอบด้านบนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกหูกระจกอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างจะตัดดำแบบสปอร์ตหมดเลยครับผม
อืม อ๋อ ก็คือดูความแตกต่างได้เลยในรุ่นสปอร์ตก็มีแค่ตัวเส้นตัดสีดำอืม
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
นี่ แล้วยังมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี อีกด้วยค่ะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอืมให้มาแบบเป็นแอล
ใช่ครับผม ฟอร์ดจัดเต็มให้เลย
อี ดี หมดเลย อ่า แล้วเดี๋ยวไปรับชมจากฝั่งด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ในรุ่นสปอร์ตคันนี้ค่ะ
ครับผมก็อันดับแรกนะครับ ก็จะมาที่ล้อเลยนะฮะตัวล้อของเรารุ่นสปอร์ตเนี้ยทางฟอร์ดให้เป็นขอบ สิบแปด เลยนะครับสเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยแม็กได้ลายแบบนี้เลยนะครับผมฟอร์ดจัดให้เลยครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัวคิ้วล้อ สาม นิ้วนะครับ จากโรงงานเรียบหรูแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพิ่มความสปอร์ตของตัวรถนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับครอบแก้ม มีคำว่าเทอร์โบให้ด้วยบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ เป็นสีกาไฟเลยนะครับ แล้วก็เป็นหูกระจกอันนี้ครับ ตัดสีกาไฟให้เลยครับ แบบสปอร์ตเลยครับผม
อ่า มาที่ฝั่งประตูด้านข้างของผู้โดยสารก็จะเป็นตัวด้ามจับเปิดประตูที่ตกแต่งด้วยการตัดสีให้รถดูสปอร์ตนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสีเทาประกายแบบนี้เลยพร้อมกับตัวสัญลักษณ์กุญแจอัจฉริยะมาด้วยค่ะ และเดี๋ยวอาจีแล้วก็พี่เบนซ์ค่ะจะพาทุกท่านไปรับชมด้านในตัวรถกันค่ะ และตอนนี้ค่ะอาจิแล้วก็พี่เบนซ์ค่ะ อยู่ภายในตัวรถของรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์อธิบายภายในตัวรถกันบ้างค่ะ
ได้ครับผมก็อันดับแรกนะครับเริ่มกันที่พวงมาลัยของเราเลยนะครับของ Ford ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นตัวหน้าปัดดิจิตอลของเรานะครับอันนี้แปดนิ้วก็จะแสดงค่าทุกอย่างเลยนะครับน้ำมันระยะทางกิโลนะครับแล้วก็หรือว่าเลขไมล์ต่างๆนะครับอันนี้ให้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับปกติจะมีรูปรถเสมือนจริงตรงหน้าปัดกลางให้ด้วยครับผม ในส่วนของหน้าจออันนี้ก็เป็นหน้าจอ Sync สี่ โฟร์ เอ สิบ นิ้วเลยนะครับเป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Wireless Charger แบบไร้สายได้เลยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายครับ ก็เวลาเราเข้าเกียร์หลังเกียร์ถอยหลังนะครับก็แสดงที่หน้าจอนี้ด้วย ครับผม
มีกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่อาทิตย์
กล้องช่วยถอยจอดโอเคเลย
ครับ
นอกจากนี้ยังมีนี่ค่ะ ระบบปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ใช้ฟังก์ชันของตัวหน้าจอทัชสกรีนหรือตัวปุ่มฟังก์ชันด้านล่างได้ด้วยค่ะ ด้านล่างฝั่งด้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ด้านล่างอันนี้จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายครับของตัวคันนี้นะครับอันนี้ก็สามารถชาร์จได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เลยนะครับก็ใช้งานได้ทุกรุ่นเลยครับ
อืม
ค่อนข้างดีเลยครับ
ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านหน้าก็มีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดลากพ่วง โหมดปกติหรือโหมดถนนลื่นนั่นเองค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดด้านนี้ได้ มีปุ่มปิดการลื่นไถลของของรถค่ะ แล้วเกียร์ค่ะ
เกียร์อันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับสามารถหก speed เลยเราสามารถกดบวกลบตรงนี้ตรงหัวเกียร์ได้ด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้
อืม แล้วเขาบอกกันว่าระบบ Ford Pass Connect มีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ของ Ford บท Ford Pass ก็คือจะเป็นตัวกลางแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อระหว่างคนกับรถนะครับ
ค่ะ
สามารถสั่งงานสตาร์ทรถยนต์เปิดปิดรถกระจกรถยนต์นะครับหรือว่าเช็คสถานะสถานะเช่น
ค่ะ
ค่าน้ำมันค่าสถานะรถยนต์ว่าอยู่ตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยครับหรือว่าพวก ค่าใช้จ่ายการเข้าเช็คระยะทางตัดภัยก็สามารถเช็คได้นะครับตรงนี้ค่อนข้างสะดวกเลยครับ
อืม มาพร้อมกับความคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามกับพี่เบนซ์กันเข้ามาได้เลยค่ะ และเดี๋ยวค่ะอาจิและพี่เบนซ์ค่ะจะไปสรุปทางด้านหน้าตัวรถกันอีกครั้งนึงค่ะ หลังจากที่อาจิแล้วก็พี่เบนซ์ค่ะ พาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่เบนซ์ค่ะ แนะนำโปรโมชั่นดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับก็ Ford Next Gen Ranger Sport คันนี้นะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยต่ำก็สามารถติดต่อทางเบนซ์ได้นะครับพร้อมชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลยทางเรายินดีบริการให้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หก ห้า หนึ่ง หก แปด นะครับที่ Ford กลาพฤกษ์ที่นี่เลยครับผม
สามารถมาเจอพี่เบนซ์แล้วก็มาทดลองขับใน Next Gen รุ่นต่างๆกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ทั้งพี่เบนซ์แล้วก็อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ